วันนี้เรามีงานมิตติ้งกลุ่ม E.R. ไทยแลนด์นะครับผมเป็นกลุ่มใหญ่นะครับผมงานจะเล็กงานจะใหญ่เดี๋ยวเราไปดูด้านงานกันดีกว่าครับแต่ผมคิดว่างานใหญ่แน่นอนครับผมมากันชั่วสารพิศเลยนะครับผมเดอกันอครับข้างหน้าซ้ายมือจะเป็นตลาดเรียบด่วนลันทานะครับผม เข้าทางไหนเนาะตอ,อนนี้เป็นเวลาหกโมงนะครับผมไม่รู้ว่าคนเจะเยอะหรือยังน,นะครับเสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเสียงแตกๆเป็นเครื่องบัดทีหน่อยนะฮะใกล้หายแล้วครับเป็นเมาหอาหรวันแล้วโอ้โห เราต้องขึ้นไปชั้นสองนะครับเหมือนเราโหคือชั้นแค่และทางขึ้น ทันแล้วครับตังขึ้นมาแล้วค่ะโอ้โหคนเยอะไม่ใช่เล่นเหีืยอมา่ายนะจ๊ะ Kid. Don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like. And find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds. People can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time. Just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown They wanna fill your head with doubt They're silently scared that you'll figure it out I'll make it look like I'm losing Won't bother hiding my bruises And when they finally think you're wounded Then it's your chance to be ruthless Paranoid, I swear a void is forming and they're scared I walk a straight path, not many can say that I like to play fast, cross me and there's payback You better pray that I don't see your face at Any place that I go, I know you hate that I've been doing fine, I'm not wasting any more time I live for the fight and the climb And I think that the pain that's deep inside Is what defines so I won't give up, I'm gon' make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I won't give back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises And when they finally think you're wounded Then it's your chance to be ruthless มาเีตติ้งครับเงาแว๊บมาสำคัญเลยครับ ค่า e, sí ้งวันมูลค่าห0ารบาทนะครับออาตไ้ี <t uh <t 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 ่่าวันแรกเลยนะครับนี่นะครับขอเจอตากล้องเลยครับรางวัลแรกนะครับรางวัลแรกรางวัลแรกเบอร์เลยครับผมปครับผมใครได้สาครับ5ครับผมห้าอบาทนะครับโอ้โหอป้าหลังด้วยเรา่รา่าบอบรบ มาหาบาทนะครับผมใส่คับแต่งนะครับของร้านเอเจชอมครับผมแต่คาราการทองของของขอบคุณมากเลยนะครับเลี้ยว6หลัง6หลังข้างหน้าเลขหนึ่งหนึ่งหกอนค่งหกโอเคดอกนิสานนะครับไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวแต่งนะครับทรงสามเหลี่ยมเลนส์สโมก แอดมินเบียนจับเลยครับผม 8.. ปดสี่แปดสี่แปเอามาเมาลอันนี้ไปไปมมได้คันะันลันละใบะเบอรนะเอาเอาสี่เดไปกัน่อ็นะ1 41.. สี่หปัตสีเขียวเบอร์4ีหนึ่งนะครับ ให้จดดจบทไมต้องเปิด36โอเค3หสามนเดียวาครับได้หกมาเลย3าครับ3ามหกามอกสามหกสามหกทไมเขียวมองฟ้าเป็นเขียวปะเนี่ยบัตรจดรถไม่ได้นะชิวหน้าศ2อันแรก39คือน้ำมันเครื่องนี่ครับเครื่องมันเครื่อศูนครับศูนย์สองชิวชิวครับ ทีละคู่ทีละคู่นี่รับพองกันเลยเอาทโดนเลยทโดนนะครับเอาเรายืนตรงกลางเอาเอ๊เยมันไม่เหมือนลอบของเลยเนี่ยจ้าไว้จ้าไว้จ้าไว้ค่าเดินทางห้ารยกับในกล่องนี้ใครจะเอาอะไรชูู๊สอสาม

อกรดอ้าววันไตเรื่องนะครับจะเลือกของในกล่องหรือว่าจะเลือกซองนะครับผมซองยุบซองรู้อยู่แล้วว่า3 0 0บาทแต่ในก่องอะไรไม่รู้อะไรไม่รู้อ้าวอยในกล่องแลครับผมอไปอไปยอานานี่ผมานี่ไงะใครจะมงนมงถ่าองมันนะสามอรานอะไร ร้านหมวสติกเกอร์นะครับผมแดบสี่รางวัลน,นะครับทำบอกฟรีนะครับทำบอกฟรีลายตามในรูปนะครับคนที่ได้ประกาศก่อนว่าสามารถเลือกได้เส้นได้สีดำได้แดงและลาย BM นะครับตัวอย่างก็เดี๋ยวมีให้ดูในกลุ่มนี้นะครับ ถ้าใครได้ให้ติดต่อผมหลังไม้แล้วก็สามารถที่จะไปสลับที่ร้านได้หรือว่าเจวบ่อตัวเองไปนั่งรองทําก็ได้นะครับมูลค่า1,500บาทต่อชุดนะครับ1,500บาทต่อชุดขอแจก3มรางวัลเออรางว,วัลที่หนึ่งสีสีสสเขียวเขียว 9, <1. S 3> ยเก้าหนึ่งิดเดีร์สามสี่ สีเขียวศูนย์ถูกเแกงมาลูกต้นหลักนีนี่รางวัลเล็กๆนะครับต่อไปท่าปั๊บสามฝืนตอกแขนใครที่เพิ่งมามาลงทะเบียนได้นะครับตรงนี้เลยช้หนีกันเลยพี่จอยหนีกันเลยหนีลงทะเบียนอาซามาจับวัว เมีตัวโอากาศแดงนะข้ามมาทางนู้นเดี๋ยวเราจะให้พูดคำว่าอาให้ยาวที่สุดใครยาวเป็นคนสุดท้ายได้ไหมตั้งสองหนึ่ง E R คาร์บอนคิวหน้าเติร์เอาหุ้มคาร์บอนจากฟารเสือบ้านสวนคิวหน้าเดิมหุ้มคาร์บอนสี่จังหวูงแปดเฮ้ยหกแปด สอ้ยย่าานจากร้านเสือบ้านสวนครับผมมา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 ีดีเลยครัข้าครับผมเขียว9 3สคิวหน้าอ่าล้วไม่มีคนว่าปน่นะครับปั๊มหลังอะเดรีนแต่งนะครับมือหนึ่งปั๊มหลังอะดนีนแต่งมืองั่งข้าจมปั่ง้าเอาอโชว์โชว์โชว์เลยทุกทุกกทุ

ครับสามองหนึ่งสุดยอดสุดยอดสุแคชบาชุดนี้นะครับใส่ได้ทั้งเกียร์เดิมและเกโยงนะครับมูลค่าเท่าไหร่ครับสองพันเก้าค่า2900บาทนะครับเป็นรางวันใหญ่ในชุดแรกนะครับที่จะจับนะครับเลขที่ออกเฮ้ยเฮ้ยว้าวฟันสีเขียวเลขหน้าเลขสอง เลขหน้าเลขสองเลขแรกเลยเลขแรกเลยปัดชี้เกียวเลขหน้าเลขสองเลขหลังเลขหกครับผมสองหกเฮ้ย สองพันคนนะไม่ได้ครับ้ม